น้องเก่ง เนี่ยนะเห็นไหมน้องมาแล้วเห็นไหมลูก
อืม
อ่ะ โอ้ ก็ชมกันน้องกันใหญ่เลยบอกว่าน้องมาเก่งเลยพี่คนนั้นหายเลยแต่ยิ่งอยู่โรงพยาบาลอยู่ ไอ้น้องสาวมันทำให้ไง พอทำไปมันจะเสร็จเลยแกก็แบบซุบเลย ดีนะมันไม่ล้มลูกถ้าล้มแกตายเลย
เราไปรวมนะ
ใช่ค่อยซุดลงมาเจอพอดีแล้วก็ลูกค้าป้ามันอยู่หลายคนไง
ดีวันนี้ค่อยชั่วเนี่ย
ใช่ลูกวันนี้ยังโอเคลูก
วันนี้ว่าเขาว่า
ดันโต๊ะดังปึ๊บอย่างเงี้ยเขาดันโต๊ะเราก็มองเห็นที่อยู่ฝั่งนู้นก็เห็น ก็เลยว่า เอ๊ะ เฮ้ยคนไม่มีลูกค้าหน้าร้านก็เลยบอกให้เขาจับหน่อย ช่วยจับทีช่วยจับทีเขาก็จับเขาจับแล้วสักเดียวเขาทรุดลงไปเลยกองกับพื้นเลย พอคนนี้เข้ามาแล้วเขาช่วยได้ไงเขาปั๊มปั๊มหัวใจเป็น เราก็กลัวเขาจะตาย โอ้ตอนนี้ก็โหกลัวน่าดูเลย
เรารู้สึกไงบ้างครับที่ตำรวจช่วยเหลือประชาชนได้ขนาดเนี้ย
โอ้ ก็ดีใจนะเนาะก็ยังว่าเขาคงฝึกมาเป็นเนาะตำรวจก็ไม่ได้เป็นทุกคน
อืม
บางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็น
ชมว่าน้องเขาเก่งมากเลย
เก่งก็ยังเนี่ยรับร่างก็ชมเนาะว่าเขาเก่งอ่ะเขามาถึงเขาเอาเอาลงปุ๊บ
เขา บอก รถโรงพยาบาลยังไม่มาเลยน้องมา
ปั๊มหัวใจเลยอ่ะ
ไวมากช่วยทันทีเลย
ก็ใช่ถ้าไม่เขาไม่มาถ้าเขาช้าช้าสักห้านาทีก็คงจะไม่ไม่ไหวอ่ะน็อกเพราะเขาน็อกแล้วอ่ะ
พี่พี่ตัว ตัว
กลับกลับมาตั้งแต่ เมื่อวาน เอ๊ะ เมื่อวันก่อนเนาะได้มั้ยแม่แม่จะคล่องกว่า
ใช่ อ่า วันหลังจะออกไปไหนต้องบอกคนเนาะมันอากาศมันร้อน
ว่าไม่ไหวแล้วไอ้เราก็นึกว่าเออไปหาหมอมาแล้วแล้วก็กินยาก็เห็นอาการก็ไม่ก็ดีเขาอ้วกด้วยไง
ฮะ
อ้วกก็เสีย ที่ไหนได้หมอบอกว่า ขาดน้ำ
อืม วันวันนั้น พี่เขาออกไปไหนอะครับ
ไปซื้อปลา
ไปไปซื้อปลา
ไปซื้อปลา
พ่อเขา
ครับช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นน้องเขาพี่เขาไปทำอะไรอะครับวันนั้น
ไปซื้อปลา
ไปจะไปซื้อปลาอืม
กันนี้เขาเห็นแม่ค้าปลาเขาบอกว่า มันแบบเหมือนเขาวูบอ่ะ เป็นลมแล้วเขาก็เลยจับถังปลาเนี่ย
อืม
แม่ค้าก็นึกว่า คงจะลื่นหรือไงอ่ะที่ไหนได้ล่ะเป็นลม
วันนั้นอากาศร้อนเยอะไหมมากไหมครับร้อน
ใช่ ร้อนมาก
อืม ปกแล้วปกติพี่เขามี โรคประจำตัวหรือว่ามีอะไรไหม
เขาป่วยอยู่แล้ว
อ๋อเขาป่วยอยู่แล้ว
เป็น เออหาหมออยู่
อืมแล้วเห็นว่าวันนั้นหมดสติไปเลย
แต่ ใช่
หลังจากเหตุการณ์เนี่ยเขาไปรักษาตัวหลายวันไหมครับ
สองวันนะ
สองวันอืม
สองวัน แล้วหมอเขาก็ดูอาการไง
ครับ แล้วมีอะไรอยากจะฝากขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ช่วยปั๊มหัวใจบ้างไหมครับ
เออขอบคุณมากมากเลยเนี่ยขอบคุณโอ้โหถ้าไม่ได้ก็แย่เหมือนกันนะ
อืม อยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์ยังไงบ้างไหมครับ
อืมก็ต้องระวังกันหน่อย
ครับ
เพราะเราก็ไม่เคยเห็นนะโรคเนี้ย
อันนี้แม่เอ้ยหมอบอกหัวใจวายเฉียบพลัน
เออหัวใจวาย
อืม
ไตวาย
เฉียบพลันไตวาย
ไตวายเฉียบพลันด้วยอืม
เฉียบพลัน
หมอลงความเห็น
เออตกกระใจเลยทีแรกก็นึกว่าเป็นลมธรรมดา
เพราะว่ากินน้ำน้อย
เออ แล้วบอกกินน้ำน้อย
น้ำน้อยแล้วเสียเหงื่อเยอะอากาศร้อนด้วย
และ อ๋อ
เพราะเขา
แล้วก่อน
อันนี้ก็
ป่วย
หน้านี้เขาอาเจียนอาเจียนเยอะสองวันเนี่ยก่อนหน้าเนี้ยเขาอาเจียนเยอะก็เหมือนขาดขาดเกลือแร่ในร่างกายอยู่แล้วด้วยไง
คือเป็นภาวะ อืม เออ แล้วมาเจออากาศร้อน heat stroke
ใช่แล้วก็เสียเหงื่อ
ใช่
เข้าไปด้วย
เขาไม่ได้เป็น heat stroke
ไม่ถึง heat stroke ใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ใช่
ก็เจออากาศร้อนไงล่ะ
เกิดการสูญเสียเกลือแร่
ใช่ใช่
อืม
อืม
ก็เลยเหมือน
สองสามวันน่ะร้อนมาก
วูบไป
วูบวูบ
อืม คิดว่าถ้าวันนั้นไม่มีน้องตำรวจนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างไหมครับ
โอ้ก็คงจะป่านนี้ก็
สิ้นชื่อเลย
อยู่วัดแล้วมั้ง
<laughs> ช่วยไม่ทัน
อืม
<laughs> เพราะว่าหมดสติอะ
อืม
ตัวหน้าซีดเลยอะ
อ๋อป้าก็ตามไปดูด้วยใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ก็ไปถึงกำลังฟื้นแล้ว ที่ไปอะ
อ๋อ หลังจากที่น้องก็ช่วยปั๊มไปเรียบร้อยแล้วแต่ตัวซีดหน้าซีดหมดเลย
ใช่ใช่ โอ้โห ยังบอกว่าตัวไม่มีเลือดเลยอะ
อืม ฮะ อืม
รถตันช้างไงมันไม่มันไม่มีล็อกเลย
ครับวันวันนั้นก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ยังไงขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็วันนั้นเป็นวันที่อากาศค่อนข้างร้อนครับ
อืม
ในช่วงของสัปดาห์ก็ได้รับ แจ้งจากทางวิทยุนะฮะว่ามี มีมีคนเป็นลมกลางตลาดซึ่งณวันนั้นนะผมเป็นเวรพัก แล้วก็อยู่ในเขต
อืม
ตลาดเทศบาลพอดี ก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะช่วยอะไร ได้บ้าง ก็เลย รีบไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าไปพบร้อยตำรวจเอก ภูวนาถภูผาครับกำลังผสมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ ทราบอาการเบื้องต้นก็คือ เอ่อเป็นลมหมดสติครับ เพราะว่าอากาศร้อน ร้อยตำรวจเอกภูวนาถก็เลยดึงผู้ป่วยครับเข้าร่มผมก็เลยเข้าไป ดูชีพจรครับว่า ยังดีอยู่ไหมเพราะว่าคนไข้มีอาการหน้าซีดแล้ว
อืม
ครับผมก็เลยไปจับชีพจร ครับผม
แล้ว หลังจากเราจับชีพจรเนี่ยผู้ป่วยตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นเริ่มตาลอยแล้วครับมือ
ตาลอย
ปากซีดมือมือซีดแล้วครับ
อืม
ก็เลยตัดสินใจกับสองคนว่า น่าจะต้องทำ CPR ครับผม
อืมความรู้ตรงนี้เรามีมาจากไหนบ้างครับ
อันนี้ต้องยกเครดิตให้กับ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับครับผม
อืม
ก็ฝึกอบรมเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยมามาด้วยเลยครับ
อืมใช้เวลานานไหมครับกว่าที่ผู้ป่วยจะเริ่มรู้สึกตัวนะครับ
ประมาณ หนึ่งนาทีครับผมเพราะว่าพอ
อืม
ปั๊มปั๊มหัวใจไปสักระยะหนึ่งปรากฏว่า มือกับตาครับเริ่มเริ่ม สัมพันธ์กันแล้ว เริ่มกลับมามองได้ แล้วก็เริ่มหายใจเองได้ครับเราก็เลยทำการพลิกตัวครับ ทำให้หายใจได้คล่องขึ้น
แล้วก่อนก่อนหน้าที่จะเราจะปั๊มหัวใจนี่เรามีการติดต่อประสานงานหน่วยกู้ชีพหรือทางโรงพยาบาลอะไรก่อนด้วยไหมครับ
ก็ทาง ทาง สองเอ่อทางสถานีตำรวจครับได้มีการ เอ่อ มีการติดต่อไว้ทุกช่องทางแล้วแต่ว่าเราเป็นหน่วยงานแรกที่ไปถึงผู้ประสบเหตุก่อน
อืม
เราก็ต้อง ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับ
อืม แล้วความรู้สึกของเราหลังจากที่ผู้ป่วยเริ่มมีชีพจรเริ่มรู้สึกตัวเนี่ยความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างครับ
โล่งใจครับว่าอย่างน้อยวันนี้เราช่วยคนได้อีกหนึ่งชีวิตครับ
อืม เราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไหมครับ
ยังไม่เคยครับ
ครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเลยครับ
อ่า ว่าย้อนกลับไปในวันนั้นเนี่ย อากาศวันนั้นอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ก็ ค่อนข้างร้อนมากอะครับแล้วก็วันนั้นเป็นวันที่แดดแดดจัดมากๆจริงๆครับ
ร้อน อืมก็น่าจะสี่สิบองศาขึ้น
ครับประมาณสี่สิบองศาขึ้นไปครับ
อ่าครับอยากจะฝากเตือนประชาชนยังไงบ้างครับในช่วง ช่วงเนี้ยครับที่อากาศเป็นอย่างนี้
ครับก็ต้องดูแลสุขภาพของท่านนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ อากาศร้อนนะครับก็จะมีโรคของลมแดดครับหรือ heat stroke ก็ ให้ทุกท่านเนี่ยพยายามดื่มน้ำเป็นประจำนะครับแล้วก็อย่าออกแดดบ่อย ครับผมขอบคุณมากครับ
น่าจะโอเคนะ แต่ทีมพูดก็โอเคนะ